ข่าวแรกในวันนี้ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพดาบตำรวจเช้าเกตุอุไรครับ เมื่อวานนี้เวลา 13:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพดาบตำรวจเช้าเกตุอุไรในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ขอไปครับทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานดอกไม้จันทร์ส่วนพระองค์ไปในการพระราชทานพิธีเพลิงศพดาบตำรวจเกตเช้าเกตุอุไร โดยได้โปรดให้นายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพและวางดอกไม้จันทร์พระราชทานดาบตำรวจเช้าเกตุอุไรที่บ้านเลขที่ 136 หมู่ที่ 6 ตำบลนายงอำเภอนายงจังหวัดตรังทั้งนี้ดาบตำรวจเช้าเกตุอุไรเป็นบิดาของร้อยโท ชาติชายเกตุอุไร ผู้ช่วยหัวหน้าชุดขาวที่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาอายุ 101 ปีถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาเวลา 11 นาฬิกาโดยภายในงานนะครับมีประชาชนร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับ